มันเป็นแอ่งน้ำขนาดยักษ์ขนาดใหญ่เลยนะตรงนี้นะครับนะหลังจากที่เกิดพายุมานะครับโลกถล่มทลายนะครับพญานาคก็ตายไปโดนหินโดนนั่นนะครับโดนหินกระเด็นใส่หัวนะครับ โดนหินกระเด็นใส่หัวนะครับสมองเสื่อมนะครับ พ่อก็เลยเอาไปจัดการฆ่าซะเพราะลูกโวยวายนะครับ นะครับนะครับก็ชาตินี้เลยเกิดมานะครับไปอยู่ที่ไหนใครก็ไม่รักนะครับพญานาคตัวนี้นะครับก็มาโผล่ตรงนี้แหละนะครับครั้งที่แล้วนะครับเดาผิดนะครับนะถ้าไปโผล่ตรงนี้แล้วทีนี้เป็นอะไรนะครับที่กกอกเนี่ยนะสมัยนะครับเมื่อชาติที่แล้วนะครับ ฤาษีบอกว่านะครับชาติที่แล้วนะนะครับจำเลยนะครับจำเลยนะครับเป็น ลูกกษัตริย์ใต้บาดาลนะครับใต้พิภพนะครับนะใต้บาดาลในสมัยเมื่อก่อนนะใต้บาดาลอยู่ตรงนั้นนะครับบาดาลตรงนั้นนะเมื่อก่อนนี่นะครับจำเลยนะครับเป็นลูกเขานะครับ เป็นลูกคนลาว่าสักนะครับแม่คำขุนท่านบอกนะ นะครับแล้วถ้าไปอยู่นู่นนะครับทำไมบ้านหลายที่นะครับนะอ๋อนะครับสงสัยนะครับพ่อพาหนีไปอยู่กับ นะครับเมียน้อยไปเจอเมียน้อยนู่นหรือเปล่านะครับนะพญานาคไปได้เมียน้อยที่นู่นนะครับพ่อพญานาคไปอยู่บ้านมเหส บ้าน อะไรอ่ะสนมนะครับไปอยู่สนมนะครับเดี๋ยวนะครับมันก็จะว่านะครับป้าดนะครับเรื่องที่นะครับเลื้อยเก่งกว่าหน้าแขนว่า นะครับเอาแวบไปเต็มกระเบื้องบ้านมานะครับว่าเมะมาเขานะครับมึนตึ๊บเลยนะครับว่า นะครับจริงๆนะครับนี่ นะถ้าไปเชิญในฤาษีตัวนี้นะมันไอตัวนี้นะมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ นะมันก็เหมือนเดิมมันไม่มีอะไรไปกว่านั้นแต่ก็เดี๋ยวพญานาคไว้ปวดรุ่นพญานาคมีหลายตัวนะครับขนาดเมื่อก่อนนะตัวนี้มันบอกว่าไอ้จำเลยนะ นะครับเป็นลูกนะครับเป็นลูกกับพ่อปู่ปริจิตรนะครับอยู่ใต้บาดาลอย่างนี้นะครับ นะครับเป็นลูกปู่ปริจิตรว่าสัก นะครับชาตินี้มาก็มาสร้างตรงนี้แล้วก็รับไปอยู่นะเป็นลูกของใครล่ะทีนี้ นะครับ นะครับไออาตมามันวางแผนไว้แล้วนะครับงานนี้นะครับเราได้แน่นะครับเรียกค่าเพลงคืนนะครับ หลายแสนนะมันคิดนะครับแต่จำเลยมันไม่เชื่อแล้ว นะครับจำเลยมันไม่เชื่อแล้ว นะ มันไม่เชื่อแล้วนะครับนะ
นะอัน อาตมาว่าน้ำตัดก็ตัดไปได้นะเอาแต่หัวไปอ่ะนะแล้วตัวเอาไปต่อกันที่นู่นนะ
เห็นนะที่เขาสร้างโครงอะหยองแหยงหยองแหยงเห็นไหมละโครงอะนะครับมันมีเหล็กกี่เส้นมัน600,000นะครับนะไปดูดิ นะครับ นะ นั่นนะครับที่มันทำเห็นไหมล่ะนะครับ600,000นะครับค่าแรงเฉยๆนะครับนะครับค่าแรงเฉยๆนะครับ มันพูดกับแบบชนิดที่ว่ากินกันแบบสะบั้นหันแหลกอะนะครับกินมันแบบสะบั้นหันแหลกอะ600,000เนี่ยนะครับนะโอ้ยนะครับค่าแรงเฉยๆนะ เอาปูนนะครับไปไล่ติดแต่อะไรนะครับตาข่ายอะที่ลุงมงคลพูดอะนะครับมันเป็นกำลังใจเรื่องมงคลจ้านจันเพนนะครับโอนนดนะอาเมคือเกนะครับไอ้ชุลกันนะครับไอ้เจโกนี่ก็ ก็จริง อันนี้ก็เป็นสิแก นะครับอาเมดูเสนะเดสึนะครับนะ อาเดสึ มาช้าดีกว่าไม่มาครับลมมงคลนะคุณเมฆนะครับมาเลยนะครับเชิญนะครับปรวิทย์นะครับน้องกอฟฟี่นะครับเจ๊พอนอนทัวร์ นะนี่แหละแล้วก็ มันโกหกปิ้นป้อนทะเลาะทะแหลงจริงๆนะครับไอ้จำเลยคนนี้นะ นะครับไม่คิดจะทำมาหากินมีบริษัทแต่ไม่ขายของอะดูสินะครับไม่เปิดบริษัทให้มันเป็นกิจจลักษณะ นะครับไม่เปิดบริษัทให้เป็นกิจจลักษณะมันก็แปลกดี นะครับมันก็แปลกดีนะครับคนเราอะนะ นะครับมันก็แปลกดีนะครับมันต้องเปิดบริษัทให้เป็นกิจจลักษณะไปเลย นะครับอันนี้บริษัทเอาไว้ไหนนะครับไว้ในถ้ำนู่นน่ะนะครับ นะครับนะ แขกไปใครมาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปซื้อได้นะครับต้องซื้อผ่านเห็นไหมล่ะ ก็ต้องซื้อผ่านนะครับ YouTube นะครับ ต้องซื้อผ่าน YouTube นะครับเสียเงินซ้ำเสียเงินซ้อนนะ FC เขาอะแต่เราไม่ว่านะครับนะเสียเงินช่างแม่มันเถอะนะครับนะเสียกันเยอะๆนะครับ นะครับ700 800มันถูกไปให้ไปพันเลยไม่ต้องทอนนะครับต่อกระปุกนะให้ไปพันเลยนะครับเราชอบอกชอบใจ นะครับจริงๆนะครับ